วิธีดูโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Laser เขาดูกันยังไง เขาดูกันที่ตรงไหน เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูกันครับ วิธีการดูโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Laser นะครับ สังเกตง่ายๆเลย จะต้องมีสายนะครับ ห้า เส้นและที่สำคัญนะครับ สายสีฟ้านี่นะครับจะเป็นเลเซอร์นะครับ เวลายกไฟสูงนะครับ ตัวนี้จะทำงานเป็นเลเซอร์ จะเป็น spot ไปตรงกลางนะครับ และโปรเจคเตอร์นะครับที่เขาบอกว่าเป็นเลเซอร์กันนะครับ จริง ๆ มันไม่ใช่เป็นโปรเจคเตอร์เลเซอร์แบบนี้นะครับ มันจะแค่ยกม่านไฟสูงขึ้นมาเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นของแท้จะต้องมี spot ตรงกลางแบบที่โชว์ไปเมื่อสักครู่นี้ครับ สิ่งสุดท้ายนะครับโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Laser ตูดจะต้องยาว และด้านหลังจะต้องเป็นพัดลมระบายความร้อน และอีกอย่างหนึ่งต้องเปิดออกมาดูด้านใน ตัวเลเซอร์ของแท้จะเป็นเลเซอร์แบบนี้ครับ และนี่เลยครับคือโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Laser ของแท้ของจริง แน่นอนครับผม หากลูกค้าต้องการโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Laser หรือมีคำถามปรึกษาสามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ